มาริโอโพสต์ไอจีตามผมมาฝากถึงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร มาริโอ ยูรอฟสกี้หัวหน้าผู้ฝึกสอน เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ดโพสต์ข้อความบนไอจีว่าตามผมมาหลังจบเกมช้าง FA คัพ 2020 รอบรองชนะเลิศ โดยหลังจบศึกฟุตบอลช้าง FA คัพ 2020 รอบรองชนะเลิศโดยชลบุรี FC ของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐพลิกล็อกหักปากกาเซียนล้มบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโดยสกอร์ 2-1 ด้านมาริโอ ยูรอฟสกี้เทรนเนอร์ชาวมาซิโดเนียของ เอสซีจี เมืองทอง ยูไนเต็ดที่เพิ่งตกรอบ 8 ทีมสุดท้ายในรายการนี้เมื่อบุกไปแพ้บุรีรัมย์ 2-0 และหลังเกมก็มีประเด็นระหว่างเขากับอเล็กซานเดร์ กามากุนซือปราสาทสายฟ้าที่ออกมาให้สัมภาษณ์หลังจบเกมว่าขออวยพรให้ทีมเมืองทองยูไนเต็ดได้พักผ่อนอย่างมีความสุขซึ่งหลังจบเกมโค้ชโอได้โพสต์ข้อความบน IG ว่าตามผมมาซึ่งมีแฟนบอลเข้าไปแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเพราะเชื่อว่ากุนซือวัย 35 ปีต้องการโพสต์เหน็บกามาที่พาทีมจอดในรอบรองชนะเลิศ